เอาอะไรบ้างนะพี่เอาอะไรบ้างนะ
ตัวนี้ครับใบ สามแฉกนะฮะที่มีคุณภาพมากๆก็คือยี่ห้อโกดาคอนนะครับนี่10 นิ้ว3ฟัน นี่นะครับพี่เขา
แนะนำตัวก่อนครับพี่แนะนำตัวก่อนครับ
รับไม่ทันพี่อย่ารับ
พี่อะไรครับ
ชื่อแขกครับ
พี่แขก
ครับผม
มาจากไหนนะพี่
มาจากกรุงเทพครับ
กรุงเทพวันนี้มาเอาเครื่องรุ่นไหนเนาะ
เครื่องมิซูครับ
มิซู TL
ครับผม
26
ครับ26
รัดคิวให้เลย
ครับผมขอบคุณมากครับ
<laughs> เกรงใจพี่แขกมา2รอบแล้วมาไม่เจอกันก็วนไปเที่ยวไหนมาเมื่อกี้
วัดดอนหวาย
วัดดอนหวายพี่แขกเจอเราได้ไงพี่ดูจากไหน
ที่เฟซครับ
Facebook
ครับ
ดูนานยังพี่
ดูประมาณ 2-3 ครั้งติดใจ
สองสามครั้ง
ครับ
โดนหลอกมาซื้อแล้ว
หลอกซื้อแล้ว
<laughs> แล้วเมื่อกี้ได้ฟังเสียงมิซูแล้วเป็นไงบ้างครับพี่
ครับเครื่องแน่นดี
เครื่องแน่นนะ
ครับผม
โอเคเอาไปลุยยาวๆ
ครับผม
ก็มีประกันเครื่องให้พี่แขก
ครับผม
120 วัน แล้วก็ดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานเดี๋ยวพามาดูเครื่องพี่แขกก่อนนี่นะครับแล้วก็ซื้อใบมีดเพิ่มด้วยใช่ไหมพี่ เป็นคันเร่งวันๆเลยก็ดีครับมิซูก็ได้เสียงเงียบ พี่หนึ่งส่งมอบหน่อยครับ ส่งมอบอย่างมีความสุขครับ
แค่นี้เลยครับพี่ยิ้มหวานๆนะครับถ่ายรูปเป็นดาราต้องยิ้มหวานๆครับผม
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ